สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับผม GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin นะฮะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับคันนี้ ไมล์น้อยมากๆนะครับผม สภาพไม่ต่างจากรถโชว์รูมเลยนะครับ สภาพเดิมๆ สวยใสไร้ริ้วรอยนะฮะ ยางดอกหนาๆนะครับ โช้คอะไรใสๆหมด ไม่มีสนิมเลยนะครับ ชุดสีเดิมโรงงานนะครับ ไร้ริ้วรอย เป็นสีเขียวนะฮะ ดูเครื่องยนต์นะครับผม สวยใสทุกจุดนะฮะ สภาพป้ายแดงเลย ดูเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์อยู่ สี่ กิโลเมตรแท้นะฮะ นี่นะครับเลขไมล์นะ สี่ กิโลนะครับผม รถออกมาไม่กี่เดือนเองนะครับ ตัวรถพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะ เป็นสองสูบ เสียงจะเล้าๆหน่อย ตัวรถไม่มีดังไม่มีควันเลยนะครับ บิดคันเร่งทีนี่นิ่มๆเลยนะ คันนี้ขอขออนุญาตนะเปิดขายอยู่ ห้าหมื่น นะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ตัวรถออกมาไม่กี่เดือนเองนะครับ ไมล์แค่สี่กิโล คันนี้รุ่นนี้นะฮะออกใหม่อยู่ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ ไม่รวมค่าดำเนินการต่างๆ คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะ ใครสนใจนะติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เก้า เก้า แปด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง นะครับ ร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่วงเวียนพระรามห้านะฮะ หลังศูนย์ฮาร์เลย์เลย ใครสนใจมาดูรถตัวจริงได้นะครับ ผมก็ติดต่อมาได้เลยครับ